ครับสวัสดีครับมาพบพ้อผม เตเม่คือเก่าคือเดิมครับ เอาทองแดงมาลงพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นงานไปไฮก้าต่อพี่น้อง เอาทองแดงมาลงMBT หรือว่าไมเดียพี่น้อง แล้วก็ขึ้นงานจากไมเดียไปลงไฮก้าพี่น้องมื้อนี้ น้ำหนักบ่เกินพี่น้อง ทองแดงซุมนี้น้ำหนักบ่หลายปานใดพี่น้อง สีม่วง ใส่ทองแดงมาสีม่วงพี่น้อง เหมือนจะเป็นสองพาเลทอ่ะ อันหนึ่ง อ่อนหยัดพี่น้อง อยู่กับรถ Isuzu FTR 240คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มาฮอดไฮก้าแล้วครับ กำลังลงงานพี่น้อง กำลังลงงาน ประมาณ3กล่องพี่น้อง ลงกล่องสุดท้ายพี่น้อง ไปแล้วกล่องสุดท้าย มาถึงในสักพักหนึ่งพี่น้อง มาถึงได้สักพักหนึ่งแล้ว นี่มัน พักเที่ยงอยู่พี่น้อง พักเที่ยงอยู่ ก็เลย นอนพักสักงีบหนึ่งพี่น้อง เลยบ่ได้มาถ่ายพี่น้อง ได้รับชม เนาะ ลงของแล้วพี่น้องรอ เป็นเส้นใบออกแล้วก็ เส้น ใบรับสินค้าให้เนาะพี่น้อง เราเรียกว่าใบจ็อบพี่น้อง ลองเส้นใบจ็อบให้ แดดร้อนครับพี่น้อง อันนี้อยู่ระยองพี่น้อง จังหวัดใด เหมือนกันบ่ สามมือขึ้นหลังหั่นหนาวพี่น้อง วันนี้ฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อนอย่างคักเลยมื้อนี้ ลงของเรียบร้อยพี่น้อง เก็บบนตู้พี่น้อง ตู้ลงแล้ว น่าจะ กลับพักพี่น้องเดี๋ยวงาน ไปส่งไม้เดียดต่อพี่น้อง จะได้กลับ SW พี่น้อง บ่น่าจะมีงานกลับดอกคิดว่า บ่น่าจะมีงานกลับไปไม้เดียดดอกน่าจะได้กลับ SW เอ้ย ไอ้พี่น้อง กลับข้างกันเนาะ
เอาไปอันนั้น
ทางออกของงานพี่น้องใบยัง
แล้วที่เขาบอกว่าให้คนจีนเส้นหลอมานำ
เอ้เขาจะให้คนกินเอาไปให้ เดี๋ยวเขาจัดการเอง ทางออกพี่น้อง
ส่งลูก
บ่ใส่สายไฟเขาตัว เฮ้ย บ่ได้ถ่ายไอ้นี่วะ มันถ่ายโปวะ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายมันก็ได้ ได้เปิดตู้อยู่ ทางออกพี่น้อง ทางออก มีแม่ย่านางนั่งมานำพี่น้อง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่างนี้นี่โอ้ยมัน
ไอ้ซุมนี้นี่มันบ่สร้างประโยชน์ประเยาหยังดอกพี่น้องซุมนี้
ตัวชีวิตนี่
นั่น เห็นบ่ มันได้ผลาญเงินอีกแล้วเห็นบ่นี่
เพื่อได้ผาเลย
ฟังมันไปโลดพี่น้อง
ก็มีเขาบ่ได้ฝานเขา
แม่อย่านั่งผู้ใดเป็นคือผมเนี่ยพี่น้อง ผ่านแต่เงินอย่างเดียว อันนี้แม่อย่านั่งพี่น้อง อันนั้นกุมารพี่น้อง กุมารนี่ยังให้พี่น้องกุมารนี่ ผ่านอย่างเดียว
มีเขาบอก <laughs> นะ
เบิ่งกุมารหน่อย
ขึ้นหน่อย
ผ่านอย่างเดียวพี่น้องกุมารหน่อยเว้ย ได้ไป เปิดตู้ให้เขาพี่น้อง เอา
ๆเกี่ยวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
บัตรไปขึ้นเขาแล้วก็ เปิดตู้
เขา
ให้เขาทายตู้เป่าพี่น้อง
เกี่ยวบอกว่าสิซื้อผาไปเฮ็ด ทุกคัน
ทำทำไม ถามไปหน่อย ถามแกหน่อยทำทำไมมัน ให้พี่น้องไปเปิดตู้ให้เขากันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะพี่น้องพี่น้อง
ก็บ่เห็นเขาสิกดเลยอยู่ดอก เห็นแต่ปาก
ส่วนคลิปหน้าสิไปถ่ายหยังหรือเฮ็ดหยังก็ ติดตามไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปแล้ว